แล้วจะมารำเกี่ยวข้าว อีตัวเนี้ยรำเกี่ยวข้าวแน่นอน
ไหนอ่ะ นั่นแน่ คนไหน นั่นแน่ที่มันสูงๆแล้วก็แบบกระเทยดำมาแน่ อ๋อเห็นแล้วก็อีกกระเทยขาวแล้วก็อีกกระเทยขาป้อม อันนี้ มึงคอยอ้วนใส่หมวกกับมือป้อมนะ มันเกลียวเข้าเลย เห็นกระเทยป้อมๆนี่ก็ เดียวกันแหละแต่มันป้อมมากเลย ใครว่าอีทิมเป็นไฟ โยกมันใส่ อีเซนอีโกอีทิมไหมเนาะ อีโกแล้วก็อีไอ โยกเตี้ย แต่ก็ควันมันยังที่เขาว่าอะไร ไอ้เยี่ยมโคตรจะมีควัน
แรกแสงตะวันยกตราบตะวันตกลับฟ้า เหนือธาราขุนเขาอาณาจักรภูกามยาว ดินแดนต้องมนด้วยเสน่ห์แห่งความงาม ด้วยวัฒนธรรมอันน่าหยด ผ่านสายน้ำและวิถีชีวิตอารยธรรมเมืองพะเยาณที่แห่งนี้ สถานศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนามว่าโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยา ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนแห่งนี้ได้ประกาศการจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มิ่งมหามงคลยิ่งแล้ว เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระราชทานแผ่นศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ลุล่วงการผ่านผันคลาปัจจุบันกาลโรงเรียนแห่งนี้ได้ก้าวย่างผ่านโลกาอย่างกล้าแกร่งยาวนานในวานวัน สิบแปด ปีแห่งวันวาน ด้วยผลงานนับร้อยนับพันเสกสรรประดับเมือง
เราทุกคน เหมือนกันต้อง